สวัสดีครับ ผมชื่อนายบุณยกร บุญหลังนะครับ รหัสนักศึกษา หก สี่ ห้า สอง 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 หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เรียนวิศวกรรมเครื่องกลนะครับ วันนี้เราก็จะมาหาการบวกการลบและการคูณเวกเตอร์ในระบบพิกัด x y z นะฮะ อ่าอันดับแรก แล้วก็ตั้งโจทย์เข้ามานะครับเป็น a นะฮะ บวก b ไว้ได้เท่ากับ เก้า ศูนย์ ศูนย์ บวก เก้า แปด ศูนย์ นะครับ ก็จะได้เท่ากับ เก้าบวกเก้าก็ สิบแปด นะครับ ศูนย์บวกแปด แปด นี่ก็เป็นศูนย์นะครับ ก็จะเป็น i ก็จะเป็นเอ่อก็จะเป็น สิบแปด i นะครับ บวก แปด j นะฮะ ก็จะมาเป็น b นะครับ ลบกับ c จะเป็น เก้า แปด ศูนย์ ลบกับ c นะครับ ก็จะเป็น เก้า แปด ห้า ไปได้เท่ากับ เก้าลบเก้า ศูนย์ แปดลบแปด ศูนย์ ลบ ศูนย์ลบห้า ก็ได้เป็นลบห้า ก็จะได้เป็นลบ ห้า เค นะฮะ
รุ่นแล้วนะ
อ่า ทีนี้ก็จะมาเป็น b คูณ c นะครับ ก็ได้เท่ากับ เก้า แปด ศูนย์ คูณกับ c เก้า แปด ห้า เท่ากับ เก้าคูณเก้า แปดสิบเอ็ด แปด แปด หกสิบสี่ เท่ากับ ศูนย์คูณห้าก็เท่ากับศูนย์ ทีนี้ก็จะเป็น แปดสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ด i บวก หกสิบสี่ j อ่าทีนี้เราจะมาหาขนาดของเวกเตอร์นะครับ ก็จะเป็นสูตรก็จะเป็น absolute c เท่ากับ root เล็บ x สองลบ x หนึ่งวงเล็บทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ บวกกับ y สองลบ y หนึ่ง ยกกำลังสองบวกกับ วงเล็บ z สองลบ z หนึ่งทั้งหมดยกกำลังสอง นี่ได้เป็น root เก้า ลบศูนย์ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ บวกกับวงเล็บ แปดลบศูนย์ วงเล็บทั้งหมดยกกำลังสองบวก วงเล็บห้า ลบศูนย์ทั้งหมดยกกำลังสอง ทีนี้เราก็จะได้เป็น root เก้ายกกำลังสองบวกแปดยกกำลังสองบวก ห้ายกกำลังสอง ทีนี้ก็ลงมาเป็น เก้ายกกำลังสองแปดสิบเอ็ด บวก <laughs> ทีนี้ก็จะเป็นแปดยกกำลังสองก็จะ เท่ากับหกสิบสี่ครับบวกไปเลยห้ายกกำลังสองยี่สิบห้า นี้ ดูนะครับ นำค่าทั้งหมดนะครับมาบวกกันนะครับสี่บวก ยี่สิบห้าเท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ทีนี้เราทำการ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบติดรูทนะครับ หนึ่งเจ็ดศูนย์ รูท หนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับเท่ากับ ไม่ได้เป็นเท่ากับ สิบสามจุดศูนย์สาม ทีนี้เราจะมาหาทิศทางของเวกเตอร์นะครับก็จะได้เป็น
ได้ยินเขาใช้มื้อนี้
cos นะครับ ซีตา
ซื้อมาม่าไปแต่สิโตบ่บัดนี้เริ่มขี้คร้านแล้วเด้
x เราก็จะได้เท่ากับ c ส่วน absolute c จะได้เท่ากับ เก้าส่วน รูทหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ที่มาจากการหาขนาดของเวกเตอร์ครับ ทีนี้เราก็จะได้มาเป็น ซีตา x เท่ากับ arc cos ส่วน
ตอนใดนี่
รูทหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับเท่ากับ เราก็กดเลยครับ arc cos arc cos เก้า รูทหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เท่ากับ เท่ากับ สี่สิบหกจุดสามสี่ ครับ
เบิ่ง
ทีนี้ ก็มาเป็น cos ซีตา y เท่ากับ c ส่วน absolute c ก็จะได้เป็น แปดส่วน รูทร้อย ร้อยเจ็ดสิบ เป็นซีต้า y เท่ากับ cos เท่ากับ arc cos นะครับ arc cos แปดส่วน root ร้อยเจ็ดสิบ
ให้เรา
ครับกดเลยนะครับ
ให้เรา
arc cos
ตัวจุ
แปดส่วนด้วยร้อยเจ็ดสิบ
ใส่ปีกกินนะ
เท่ากับ
ตัว
ห้าสิบสองจุดหนึ่งห้า ทีนี้เราก็มาหา cos ซีต้า z
ไปกิน
เท่ากับ
มองมองมาโดนเลย
c ส่วน absolute c
เดี๋ยวไป
เท่ากับ ห้า ส่วน root ร้อยเจ็ดสิบ
เอาเพลงดี
ก็จะได้เป็นซีต้า z เท่ากับ cos
สีดา
arc เท่ากับ arc cos นะครับ
อันไหน
arc cos
อันไหน
ห้าส่วน root ร้อยเจ็ดสิบ
ไปวางเลย
ครับ
เราเราเขาในเลย
เท่ากับ
ก็
กดเลยนะครับ
ไอพีก็ไอพีบอก
arc cos
ไปดีดีก็ได้เอง
ห้า
ดี
root ร้อยเจ็ดสิบเท่ากับ
กูจะได้ยาก
หกสิบเจ็ดจุดสี่ห้า ครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ